ได้ดิ กินเป็น
งับเขาให้
เอากินก็ได้ก็ง่ายดี
เอ้ย ดูดิ สวัสดีครับ วันนี้ช่องแจ๋วกะจ่อยนะครับเราก็จะมานำเสนอเมนู
อาหารทะเลนะวันนี้
ลงทะเลครับลงทะเล
เราจะลงทะเล
เมนูลงทะเล แล้วก็จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วย ไปย่างกุ้ง
ขอดูหน่อย
กุ้งย่างย่างกุ้งนี่ครับกำลังสดๆเขาจะเอาตักมาเลยมั้ง นี่
อันนี้คือ
เขาเรียกอะไรนะหอยนางรม
หอยนางรม
เป็นตาชิโตนแต่ กระถินนี่แล้ววะ เดี๋ยวผมจะมาเตรียมก่อนนะครับมาเตรียมก่อน
ไหนไหน
เดี๋ยวผมจะไปเตรียมพวกเตาพวกอะไรก็จะย่างตัวนี้เสร็จแล้วค่อยมา กินกันอีกทีอยู่หน้าบ้านเลยใช่ไหมวันเนี้ยฝนจะไม่ตกใช่ไหม
อ๋อ วันนี้ฝนไม่ไล่เราใช่ไหม รีบถ่ายแต่เช้าเพราะว่าอะไร หนีฝน
<laughs> อากาศก็ยังดีอยู่นะแดดแดด
คิดว่าจะรอดอยู่ใช่ไหมพ่อ
คิดว่า เขาจีหนึ่งข้าวเหนียวปะ
หนึ่งก็ได้เพราะว่าเจ๋วแซ่ไว้แต่เช้าแล้ว
เฮ้ยหวด
หนึ่งข้าวเหนียว
ได้เปล่าวะ น่าจะได้แหละนะ
หนูบอกให้พ่อเก็บยอดกระถินอ่อนมาให้
มัน
แล้วสิ่งที่ได้มาคือ
มันจอด
โชว์ดิโชว์ดิ
มันจอดยากอะ
โชว์ดิสิ่งที่ได้มาอ่อนอ่อน
<laughs> เริ่มมีอายุแล้ว
อนาถอีหลี
เฮ้ยอร่อยอร่อยอนาถแล้ว
ไหนดูดู ไหนให้คุณผู้ชมดู
ผักกระถิน ผักกระถินข้างโรงงาน
โอ้ พอดีกินกับตำบักหุ่งแล้วเนี่ยเห็นปะ
อืม ยอดมันเยอะอยู่แต่มันจอดยากตรงนั้นมันเป็นทางรถเลี้ยว
ก็โอเค
แต่ตรงเนี้ย
เขาอุตส่าห์ไปเก็บมาให้
ตรงตรงนี้เป็นข้างทางที่มันจอดรถง่ายๆแล้วก็แอบรถได้ก็เลยจอดเอา
ด้วยความที่เมียอยากกินเขาอุตส่าห์ไปเก็บมาให้
ดูของตลาดมันบริงามคืออาเก็บมากเลย
อ่าจ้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 าโอ้ยสู่ของอายบ่ได้ดอก
แต่ซิโตนมา เออ ดูรู้สึกภูมิใจไงไม่รู้
ย่องไว้ก่อนเดี๋ยวสิว่าได้กินมือลุ้น
มันเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวถ้าเก็บมารอบหน้าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะมีเม็ดแล้ว
อ่า
มันสีมีในแล้วนะ เตรียมผักเรียบร้อยครับต่อไปเราก็จะไป เตรียม เตาเนาะเตาย่าง โอ้ยบางทีแต่สวี ของแถมเพิ่นมา
เอามาดูดีๆดิว่ามันมียอดวะ
แต่ชิโตนนะมึง
ไปไม่มี อุตส่าห์อยากกิน มือลุ้นเราไปปีนมาไว้เด้อพอเด้อ
โอ้ยเฮ้ยเขาทำมาให้สำเร็จรูปเลยวะเห็นปะ
ใช่
เนี่ย
น่ากินไหม
มีอะไรนะพริกเผา
พริกเผา
แล้วก็
หอมเจียว
ไอ้พวกหอมทอดหอมเจียวเนาะ
ดูหอยหอย
หอยสดไหมเนี่ย
ได้เป็นยังไง
หอยก็โอเคอยู่ แต่เขาคงไม่สดมากแบบเหมือนที่เราไปกินที่ปานหรอกที่แบบแกะออกจากลูกมันอะ
อ่า
กินแค่นี้แหละไม่ต้องกินเยอะหรอก พอหายอยากเนาะ
จ้า ซ้ำนี่ก็เอาอ้าย ท้องบดีเนาะ
คิดอยาก น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสำเร็จรูปพวกนี้เขาขายเป็นเซ็ตใช่ไหม
ใช่ ขายเป็นเซตใครที่กินเผ็ดได้ก็สั่งแบบเผ็ด แต่ว่าแจ๋วเอาแบบเผ็ดอ่อน อืม
ไปเดี๋ยวผมจะไปเตรียม เตาย่างจะเอาถ่านมาย่างบน เตาแก๊สนี่แหละ
เอาบ่ต้องดังไฟติ
บ่อ
สาวีเฮ็ดมาแล้ว
เตาย่างของเรา
สาวีเคยสั่งวีรกรรมแม่นบ่พ่อ
มุม ควนปุ๊บ
ดังไฟว่าซั่น เก็บฟืนน้อยมาสุม
ควันกุ๊บถีบ <laughs> บ้านเผาบ้าน
สามีแลนมาดับเกือบบ่ทัน
เดี๋ยวก็จะแจ้งดับเพลิงดิ
เอาเด็กน้อยบ้านนอกเนาะดังไฟซั่นเราก็ดังไฟแล้ว
เอาใบใหม่มาสุมบึมบึมโอ้ มาสร้างว่า
ความซื่อของแม่ใหญ่เนาะ
ใบม่วงยางลายเนาะ ไป ฐานมา โอ้ยนึกว่าเสียงอย่างเสียงกุ้งตัวเนี้ย
กุ้งโดดบ่
เราก็ย่างถ่านแบบนี้เลย โอ้ยมือดำหมด นี่เอาง่ายๆแบบนี้ละ โอ้แตกใส่ตาซะหมดเนาะ
ปล่อยไปก่อน
ทาน ทานใหม่อย่างวะ ออกก่อน บด มีร้านร้านนึงเขาจะย่างให้แล้วนะสวี
ต้องเอาไปซื้อแบบนั้นมาแล้วก็มากินก็ได้ก็ง่ายดี
งั้น เออ ดูดิ
อ่ากำลังได้แล้ว
ต้องมาทำความสะอาดเตาอีก
โอ้พ่อบ้าน เมียทำอะไรให้
จริงๆซื้อมาแบบที่เขาย่างเรียบร้อยก็มานั่งกินได้เลย <laughs> เห็นความทุกข์ยากของฉันเป็นเรื่องสนุก
เออฉันก็ว่ามันสนุกดีนะ
ดูดิเต็มเลย
ไหนดูดิ
มันระเบิดตุ่มเดียว
ไหนดู เละ
เดี๋ยวหาลองมือกัน ได้ละ จุด จุดไฟครับ โอ้โห ทานเต็มเลย
เออ
ไม่ยังว่าไม่แดงบอก อ่า ต้องรอให้ถ่านมันแดงก่อนค่อยมาย่างสักห้านาที ถ่านพอเปล่าวะ เติมสักหน่อยเนาะ ถ่านนี้มัน มันไฟแรงอยู่แต่มันหมดไวอ่ะไม้มัน เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ
เขาใช้แม่อะไรทำอ่ะ
น่าจะปีกไม้อะไรพวกไม้แบบไม้อะไรเนี่ย พอละ อืม
เดี๋ยวรอถ่านได้ที่ก่อนนะ
อืม
พอจิตใต้บอกมองป่ะ
อืม
ไหนไหน
มันสุกหมดแล้ว เดี๋ยวโชว์สัก ลูกสองลูกก่อนแต่
ไหนไหน
มะม่วงเขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
น้ำดอกไม้สีทอง
อยู่ในรังอะโชว์หน่อยดิ
บ่มไว้ยังไม่ได้กินเลยค่ะส่งไปที่บ้านเขาได้กินละ
แต่ที่อยู่บนต้นมันสุกแล้วเนี่ย
ใช่ เมื่อวานล่วงมาลูกนึงได้กินหวานดี นี่ไอ้ที่บ่มไว้ จะบ่มไว้อาทิตย์นึงอ่ะ พี่จ่อยใส่วันอาทิตย์ที่แล้ว อีกสักสามสี่วัน ปิดไว้ก่อน ไหนดูสิ อ้าวเป็นลิงสอยมะม่วงแล้ว
ตัดกรอบเลย เอ้ยดู
ได้ไหมได้ไหม โชว์หน่อยโชว์หน่อย มาเบิ้งแน่
ดูดิมันจะสุกแล้วอ่ะ เนอะ
ไหนดูใกล้ๆ
เนอะ
<laughs> มันต้องพอดีบ่มมาละ
เออ
กว่าทุกคนจะได้กินก็เป็นอาทิตย์อะ บ่ม
ไม่มีแก๊สบ่ม
ใช่เราไม่รู้แหล่งซื้อแก๊สบ่ม โอ้ สอยมะม่วงระหว่างรอย่างกุ้ง ไหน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 
ดูดิ สุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันสุกพร้อมกันเลยโอ้โห เอากองเข้าไป
พอใหญ่แล้วก็สุมพร้อมกัน บ่โลภเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ประหยัดไฟ
ไม่ค่อยจะโลภเลย
มะม่วง นี่ใส่หัวหอม
วันนี้จัดตำมะม่วงให้ด้วยเว้ย
เสียดายหน่วยมะม่วงไม่ที่แตกไงถึงไม่ลน
แซ่บจวด ไหนเนื้อมัน
ไม่ค่อยเปรี้ยวหรอก
มันมันแล้วดีดีดี
เขามีกะปิป่ะ
กะปิกุ้งเคยเด้ ในตู้เย็นมี
ตำมะม่วงใส่หอมแดง ใส่น้ำตาลหวานๆจังหน่อย
กุ้งตัวใหญ่ๆย่างสุกแล้ว ตำมะม่วง
ใส่ตำมะม่วง กินกับ กะปิกัน กะปิจากอะไรนะสามร้อยยอด
กะปิจากสามร้อยยอดปรานบุรี
ตำมะม่วง มีพริก มีหอมแดง น้ำตาลปี๊บ กะปิกุ้งเคย โคตรสด
กุ้งเน้นๆเลยนะพ่อ
เขาเรียกอะไรนะเคย
เคย
ตัวเคย เห็นไปเห็นวิธีการเขาทำแล้ว
มันจะไม่เค็มมาก นวลๆแต่แบบจะมีรสชาติกุ้ง
เป็นตัวกุ้งเลย เริ่มหิวแล้ว
ดูหน้าดูหน้า โอ้เป็นตะเผ็ดแต่เนาะบานนี้
มาเผ็ดอ่ะ
พริกกี่ลูกเนี่ย พริกกี่ลูกเนี่ย
สี่ห้าลูกพริกนี่ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
โอเค
นี่ตำ ไม่ได้ตำนานไม่ใช่มัน
อ๋อไม่ใช่ตำนานเหรอ
มันไม่ใช่ตำนาน ใส่น้ำตาลปี๊บ ไม่จริงปรุงเครื่องแล้วค่อยเอาลงเหมือน นั่นก็ได้นะ ส้มตำ ใส่กะปิ ใส่ปลาร้านิดนึง พอละแล้วค่อยเติม
หอมจังเลยอ่ะหอมกะปิ
ใส่ลายเสียบลาย
เหรอ
หั่นหอมแดงลงไปครับ
หอมแดงนี่เด้อแนวมักกินกับบักม่วงถือกันเลย อร่อย เข้ากันดี อืมใส่เยอะๆเลยพ่อแจ๋วชอบ ส่วนใส่กันกับบักม่วงนี่แซ่บ
โอเค
หอมกะปิคุณผู้ชม
นี่มาดูมาดูใกล้ๆใส่ครกแล้วมันจะหอม
นี่เรา เริ่มหิวแล้วล่ะ
น่าจะหิวมือสั่น
คือเริ่มหิวแล้วล่ะ รู้แหละ
มันจะเริ่มอยากกินนั่นกินนี่
ใช่
ตำใส่กันเอา
มันเจิดไปเรื่อย ตอนแรกเราจะทำแค่กุ้งย่างใช่ไหม
อืม
พอเวลาหิวแล้วมันก็จะมีเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามา
โอ้ยเป็นตะเข้มเลยฮะ
ทั้งปลาแดกทั้งกะปิ
บ่ได้เอาม่วงมาลง แต่กะปิมันก็เข้ม ชิม อืมเฮ้ย ไม่เค็มนะ
คำใหญ่ๆดิคำใหญ่ๆสิขอดูหน่อย อร่อยจริงเปล่า
ใส่หอมเยอะๆแบบนี้
อืม ฟินเวอร์ดิพอฟินเวอร์ดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จับ ไป
ไปเตรียมกินกันแล้วทีนี้หิวหิวหิว
ไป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 จัดโต๊ะหน้าบ้านเลย อ่า
ฉ่ำๆนี่นะพ่อดู เด้งเด้งเด้ง
งาบเขาให้
จริง
อ่าเผ็ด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 ตำม่วง
จริงอ่ะ
คือพริกพอดี
มาถึง
อืม ปรับมุมกล่องนิดนึง อ่าโอเค เมนคอร์สเราคือผักกระถินใช่ไหม
อืม
เห็นผักกระถินเด่นพี่
ผักกระถินอ่อนๆ โชว์ดิโชว์ดิ
นี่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 
ผักกระถินอ่อนๆ ไม่ดิต้องอันนี้นี่นี่เมียบอกเอาอ่อนๆเลยดู
ใกล้สิได้กินในมันนะ
แซ่บ ตำหมกม่วงรสชาติแบบม้วนแซ่บ
ใส่กะปิ
หมกม่วงมันๆแล้วมันจะสุกเหรอ
ใส่กะปิใส่หัวหอม
อืม
ปลาแดก ใส่น้ำตาลปี๊บขึ้นมาให้มันหวานหวาน อืมครับ
แซ่บเวอร์ สดใส่หอมแดง
ดูดิ กุ้งเคยมันจะเป็นตาตาตาของมัน
กุ้งมันตัวตัว
อืม ตอนเราไปเห็นที่เขาผลิตเนาะ
อืม
เขาเอากุ้งเล็กๆมา ตากแดดกองเต็มเลย
เดี๋ยวถ้าได้ไปจะซื้อมาอีก อร่อยมาก มันไม่เค็มอ่ะ มันหอมด้วย หอมนวลๆ อืม ดูนะคะ
เมนคอร์สคือตำมะม่วง
ตำมะม่วง
ใส่หัวหอมเยอะ
ค่ะ ที่ไปรษณีย์หรือที่ไลน์แมน จะได้ยินเสียงรถเพราะเรานั่งอยู่หน้าบ้าน
อ้าววัน
ก็จะวิ่งส่งอาหารส่งของทั้งวัน อืม อืม กินหัวอร่อยเหรอ
หวาน
อืม มันมันเนาะ
มันกุ้ง
มันว้าวมากเลยพ่อ มันว้าวมาก อืม อาหารทะเลตลาดนี้ใช้ได้ เยี่ยมมาก
เหมือนฝนจะมาเหรอ
ตัวไม่เล็กนะพ่อ ตัวแบบพอดีคำอ่ะเนี่ย
อืม คึมวะคึมวะเหมือนฝนจะมาเลย
อืม
กินข้าว
<laughs>
<laughs> ขอบโต๊ะ อาทิตย์ที่แล้วจัดโต๊ะกินข้าวหน้าบ้าน ฝนบึมมาเรียบร้อย
ดกแม่แม่
อืม อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย เอาสั้นๆนี่แหละ
ค่ะ วันนี้ก็ <laughs> ขอฝากช่องแจ๋วกับจอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เป็นกำลัง วันนี้ มาฝากให้ความสุขเล็กๆน้อยๆสร้างรอยยิ้มให้ สวัสดีนะคะ